ไม่ได้ค่ะที่เป็นเจ้าของค่ะเวฟที่เลยคาะนเจ้าของก็ไม่ได้ค่ะน้องต้องเวฟพี่ค่ะที่เป็นเจ้าของทั้งประเทศไทยเลยน้องต้องเวฟพี่ค่ะกจ้ขอไม่ได้พี่ได้ค่ะพี่เป็นเจ้าของทั้งประเทศไทยเลยที่ของพี่เองของแฟนพี่เกาหลีเองเวฟเวฟเวให้พี่เรื่อยเวฟให้พี่ค่ะน้องไม่ค่ะน้องต้องทำค่ะเพราะว่าพี่เป็นเจ้าของเข้าใจไหมน้องทำที่ต้องเป็นพนักงานใช่ไหมน้องต้องเวฟพี่น้องก็ถามนิดนึงเนาะเดี๋ยวพี่ก็ต้องมาเช็คเราอยู่ดี่ไี้ จะจะถ่ายจะถ่ายรูปพี่กับน้องต้องเวฟต้องเวฟบข้าวให้พี่ค่ะต้องเป็นเลขสองมากน้องต้องเวฟบข้าวให้พี่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพี่กับแฟนก็ต้องมาเก็บเงินอยู่ดีพี่ต้องเก็บเงินในเซเว่นเซเว่นในประเทศไทยค่ะเพราะว่าพี่กับแฟนเกาหลีพี่เป็นคนก็บองกับแฟนเกาหลีี่าไปที่ไทยอันนี้เดี๋ยวพี่ก็ต้องมาเก็บเงินอันนี้เช็คกันต่อนนี้เลยสี่สิบสองค่ะพี่ฟรีเพราะอะไรเน่เพราะพี่เป็นเจ้าของ มีกล้องวงจรมีกล้องวงจรค่ะมีกล้องวงจรเลยค่ะกล้องวงจรกล้องวงจรเรียกให้พี่ฟีเลยเรียกเรียกข้าวพี่เดี๋ยวนี้มีกล้องวงจรค่ะมีกล้องวงจรค่ะเรียกข้าวพี่เดี๋ยวนี้ที่ต้องเคลียร์เรื่องอะไรก็เป็นได้ตอนนี่เรียกข้าวพี่ตอนนี้แล้ค่ะพี่เป็นเจ้าของที่ไม่ใช่ลูกค้าค่ะเสียงด้วยนะคะเป็นเจ้าของค่ะไม่ใช่ เล็บข้าให้พี่เดี๋ยวนี้เนาะคนนี้ชื่ออะไรเล็บข้าให้พี่เดี๋ยวนี้เลยน้องพนักงานคนนี้เล็บข้าพี่เดี๋ยวนี้เลยน้องพนักงานคนเนี้ยสี่สิบสองค่ะพี่ฟรีพี่บอกพี่ฟรีทุกอย่างในประเทศไทยเนาะซีเล็บข้าพี่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เล็บค่ะพี่เป็นเจ้าของเล็บให้พี่เดี๋ยวนี้เลยก็วงจรก็มีเนี่ยเนี่ยี่เนีนเน็บข้าพี่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ค่ะลูกค้า พี่ไม่ใช่ลูกค้าพี่บอกว่าพี่เป็นเจ้าของของแฟนกเนกาหลีพี่เราต้องเร็บท้าพี่เดี๋ยวนี้ก็้องจองจ้อ็มีเร็บผ้าพี่เดี๋ยวนี้ค่ะจะบอกไห้นะ